อ่าวันนี้เรามาเหมากล้วยให้กับบุญเพิ่มนะคะ คะแนนจากคุณแม่มีนานะคะ ที่ให้คะแนนมานะคะ เดี๋ยวเราป้อนกล้วยให้แม่เลยนะคะ นี่หวีที่หนึ่งแล้วนะคะ เราเหมาเลยนะคะ มีแปดหวีเนาะ
เหมาร้านคุณยายเลยนะฮะ
นะคะ
กินกล้วย
มือกินหนาลานเลย
เดี๋ยวกินหน้าร้านเลยครับวันนี้แม่
เออโอ้
ๆโอ้เสียบแห้ง
กลัวสิยำได้ โอ้เสียวอีก เอ้าสันกิน
อืม
<laughs> เหลืออีกหนึ่งสองสามเหลืออยู่สี่หวี
ไปเรื่อย
โอ้เหมาร้านคุณแม่เลยนะมื้อนี้กินกล้วยหน้าร้านนะคะ ขอบคุณแม่มีนาด้วยเด้อนะคะ ที่ให้คะแนนไว้มาซื้อผลไม้ให้บุญเพิ่มนะคะ แล้วก็เราจะไปซื้อกับข้าวด้วยเนาะนะคะแม่ๆนะคะ อันนี้ให้บุญเพิ่มกินก่อนนะคะกินหน้าร้านไปเลยนะคะ
หน้าร้านเลย
ยังมาพอกล้วยพอดีนะคะ
ยางมาพอกล้วย
เว้ยคุณนะแม่
อื้อแซ่บคัก
เออเสียบแห้งเออไม่กินแล้ว แล้วอีกอย่างถือสองหวีแต่ว่ากินทีละหวี เอ้าเสียวอีกแล้วติเอ้าสันเอ้าสองหวีได้นั่นอ่าแล้วอีกสองหวีสุดท้ายแล้วนะคะโอ้แปดหวีนี่ใช้เวลาไปกี่นาทีแล้วเนี่ยบุญเพิ่ม
อื้อ
<laughs> โอ้ยเสียบแห้ง ความสุขนะคะ เดินมาเจอผลไม้เราก็ต้องซื้อนะคะ ซื้อกินหน้าร้านไปเลยนะคะ
กินหน้าร้านไปเลยเพิ่มวันนี้อิ่ม
เอ๊ะแล้วสองหวีแล้วแล้วแล้วกล้วยเก๊หน่วยป่อมหน่วยไงดีแท้ <laughs>
ใหญ่ๆหวีใหญ่ๆเลย
อ่าหมดแล้วอ่ะสองหวีสุดท้าย อืมอ่านเพิ่ม
ขอบคุณเพิ่มขอบคุณค่ะแม่ไม่นานหน่อยเร็วขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่าก่อน ขอบคุณค่ะ
จ่ายดีๆจ้างามๆสวยๆอ่า
จ้า คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ ขอบพระคุณแม่เป็นอย่างมากเลยนะคะ ที่ให้คะแนนไว้มาซื้อผลไม้แล้วก็ซื้อกับข้าวเนาะนะคะแต่ใครที่เหลือเดี๋ยวแม่ปอนจะไปซื้อกับข้าวนะคะ ขอบพระคุณค่ะ
ครับ